สวัสดีค่ะกลับมาพบกับทรายนะคะ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทรายมีเหรียญรุ่น นี่นะคะ เจ้าพระยามหาเศรษฐีนะคะ เป็นเหรียญที่ ร้อนแรงนะคะ พอๆกับเหรียญวัดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในการปลุกเสกนะคะปลุกเสกวันนี้อัดคลิปวันนี้แล้วก็ลงวันนี้เลยนะคะ อันนี้ปลุกเสกตอนเย็นนะคะ ส่วนรุ่นรับเสด็จที่ทรายอัดคลิปลงไปเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นพิธีตอนเช้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แกะบล็อกโดยพี่เอกเมืองเหนือนะคะ ทีมงานผู้สร้างก็นี่เลยอยู่ติดที่ซีนนะคะ พี่อามรนครสวรรค์นะคะ เป็นผู้สร้างนะคะ เหรียญรุ่นนี้สวยมากนะคะ เหรียญรุ่นนี้สวยมาก คล้ายๆสิทธิโชค นะคะ คล้ายๆเหรียญ อะไรอะ รวยชนะจน99นะคะ เหมือนนะคะ เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ที่เหมือนเหรียญมีชีวิตนะคะ อันนี้เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะ ลงยา เนื้อซาตินสวยมากนะคะ ลูกค้าใครได้ซาตินไปนี่โอ้โหโชคดีเลยนะคะ ในหนึ่งลังทรายการันตีเนื้อเงินนะคะ มีเนื้อเงินแน่นอนนะคะ เนื้อเงินเนื้อนวะมีทุกเนื้อนะคะ ใครไวใครได้นะคะทรายจะบอกว่ารุ่นนี้ราคาร้อนแรงจริงๆนะคะ ใครไวใครได้นะคะ เก็บพระดีพระสวยมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ นี่นะคะ พระเนี่ยเก็บได้นะคะ เกือบทุกรุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างต่างๆที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ของวัดนะคะ ของวัดเนี่ยเก็บได้เลยนะ นี่นะคะ ตอกยันมิตรงสังคติด้วยนะคะ นี่โอ้โห เป็นการแกะบล็อกที่สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะ ลงยาขาวนะ เป็นหวัดนะคะ <laughs> อันนี้เป็นเนื้อ กระไหล่เงินลงยาชมพูนะคะ คุยพื้นด้วยนะคะ สวยงามนะคะ โอ้ให้ดูแบบ เนี่ย นูนออกมาแบบว่าสวยงามมากนะคะ นี่นะ ใครไม่เก็บตอนนี้ก็ไปรอราคาแพงๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็มาตามหากันทีหลังนะ ไม่หาให้นะคะ นี่นะคะ มีลังเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ไม่รู้ว่าลังหน้าถ้าหามาจะได้ราคานี้หรือเปล่านะคะไซเปิดอยู่ที่650 บาทนะคะ3รุ่น 1,800 นะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง นะ หน้าสวยๆคมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะ ลงยาดำนะคะ ลงยาได้สวยนะคะ สวยเลยในรายการรุ่นสวยกว่านี้นะคะ ลูกค้ามีหลายเนื้อมากนะ เดี๋ยวทรายจะอธิบายให้ฟังว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะคะ นี่โอ้โห สวยงามนะคะอันนี้เป็นทองแดงลง ธงชาตินะคะคุยพื้นด้านหลังด้วยนะคะโอ้โหทองแดงยังสวย นะคะยังสวยนะ นี่ใครไม่เก็บตอนนี้ก็รอไปเก็บตอนแพงก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ นี่ นะคะ ด้านหลังเป็นครุฑนะคะคือด้านหลังเขาสวยแกะลายออกมาคมชัดแล้วก็นูนนะคะทุกเหรียญนะทุกเหรียญเลยนะคะ ศัตรูแพ้พ่ายนะคะครุฑ พญาครุฑนะคะนี่นะคะคมๆเลยนะคะ สวยนะคะ สวยแบบคมเลยไม่ต้องส่องค่ะไม่ต้องใช้แว่นส่องอะค่ะดูแบบนี้ก็เห็น นะคะ ดวงตาจมูกปากนะคะเหรียญนี้ คือสวยมากนะคะ นี่สวยสวยจริงๆค่ะ กระไหลเงินนะคะ นี่ ครุฑอันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกันสายไม่แน่ใจนะคะ นี่แล้วก็ถืออีกมืออีกฝั่งหนึ่งก็ถือถุงแล้วก็เขียนคำว่ารวยนะคะ คือสวยมากนะคะ สวยมากสวยจริงๆนะคะคมไม่ต้องใช้กล้องส่องเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเก็บได้นะคะอ๋ออันนี้เลข2หลักนะคะ68นี่นะคะสวยสวยเลยแหละนะคะ100รุ่นเต็มนะคะเหมือนเดิมนะนี่ มาพร้อมกับกล่องยกลังกล่องก็สวยงามมาเลยนะคะนี่นะ สำหรับรุ่นนี้นะคะใส่ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝีมือการแกะบล็อกของพี่เอกเมืองเหนือนะคะไม่ต้องใครการันตีนะคะเพราะว่า พี่เอกเมืองเหนือเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะในเรื่องการแกะบล็อกนะบล็อกสวยๆแบบนี้คมๆแบบนี้ลูกค้าเก็บได้นะคะเก็บได้ให้รีบเก็บรุ่นละ650นะคะ3รุ่น1,800ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะใครจะเก็บเงินปลายทางใครจะโอนให้แจ้งนะคะแจ้งก่อนนะคะไม่ใช่ส่งของไปแล้วมาโอนตามตูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะลูกค้าเพราะลูกค้าจะต้องไปจ่ายเงินกับพนักงานอีกทีนึงนะคะมันจะเป็นการเสียเวลานะคะมันจะเป็นการเสียเวลาทรายบอกไว้ก่อนนะคะ ใครเก็บได้ก็ให้รีบเก็บนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ สวยมากค่ะลูกค้าคล้ายๆเหรียญ รวยชนะจน99นะคะโอ้โหแบบบล็อกพิเนี่ยหน้าอะไรอย่างเงี้ยคมแบบเหมือนกันเลยนะคะรวยชนะจน99เนี่ยลูกค้าก็ถามหากันเยอะมากนะเนื้อทองแดงตอนนี้ก็ หลายบาทหลายพันนะคะนี่นะ อ่ะใครเก็บได้นะคะให้รีบเก็บเลยนะคะสำหรับรุ่นเจ้าพญามหาเศรษฐีนะคะ เจ้าพญามหาเศรษฐีนะคะนี่ อันนี้เป็นใบรายการลุ้นโชคนะคะเป็นใบรายการลุ้นโชคนะ นี่ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะมีเนื้อเงินหน้าทองคำเนื้อเงินลงยาเหลืองลงยาชมพูลงยาเขียวลงยาส้ม ลงยาฟ้าลงยาม่วงนะคะแล้วก็มีเนื้อเงินบริสุทธิ์นะคะต่อ9รอบ นะ29เหรียญนะคะจะมีต่อ9รอบมีนวะหน้ากากเงินนะคะนวะลายทหาร แล้วก็นวะเนื้อนวะลุ้น9รอบอีก29เหรียญนะคะคือการันตีเนื้อเงิน2เหรียญนวะ3เหรียญนะคะก็มีอันปาก้าลายทหารลายแดงลายยาดำลงยาเหลืองลงยาชมพูลงยาเขียวลงยาส้มนะคะลงยาฟ้านะ แล้วก็เนื้อชนวนนะคะโบแดง แล้วก็เนื้อชนวนลงยาขาวนะคะ เนื้อชนวนต่อลุ้นต่อ9รอบอีก29เหรียญนะนี่ใบรายการตามนี้เลยนะคะ เนื้อทองแดงซาตินนะคะทองทิพย์ซาตินนะคะโอ้โหเนื้อซาตินนี่เป็น เนื้อที่นิยมตอนนี้นะคะ คมๆเลยนะคะเนื้อซาตินเนี่ยในเนี้ย ก็หลายเหรียญอยู่นะ นะคะมีลงยาส้มโบแดงจีวรเหลืองอะไรแบบนี้นะคะเยอะแยะมากมายนะคะให้ลูกค้าไปลุ้นกัน ลุ้นละ650นะคะ3ลุ้น 1,800นะคะใส่ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับทีมงานของพี่อามรนครสวรรค์นะคะเป็นผู้สร้างพี่เอกเมืองเหนือนะคะเป็นผู้แกะบล็อกนะคะรุ่นนี้นะคะสำหรับ รุ่นนี้ใส่ฝากไว้ด้วยนะคะใครไม่เก็บจะไปเก็บตอนแพงมาตามหาที่หลังก็แทบจะไม่มีนะคะ ใส่ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ